บ้านนอกอีกทีวังขวาคนนี้หน้าเวทีเหมือนปีก่อนมาไอออกมาลำจากย้ำคำเคยสัญญาผมส่องมองแล้วรู้ว่าเจ้าคงบ่มา มันคือเรื่อง หนีไปทำไปทำใจจดหมายเลยว่าคำหนีไปทำไปทำใจจดหมายเลยว่าคำเป็นลมหนาภาษาคนหนีไปสันอยู่ใส ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต พระเอกหมอลำสาวชุดดำมันฟังปฏิ บ่นานก็เพื่อชีวิต สิทธิ์ได้บอกคนงาน ออกหน้าเวทีปีนี้ไม่มีมาลัย เห็นไปลำไป แต่ในหัวใจระกำ หัวใจไอ้ชอบคิดว่าแต่สาวฟังลำไม่นอที่มาใจหนาวหัวใจหมอลำช้ำโลก เย็นลงตกเสียดาย
วันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้เป็น2x4นะครับ 2x4 คือเบส2ใบนะแต่กลางแหลม4นะครับผมเป็นใช้ตู้นอนแบบนี้นะครับตู้นะเป็นซอมบี้18ของเรานะโครงรอนะครับไม้อัดแท้หูยกเหล็กขอบเหล็กนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยหูยกเหล็ก2ข้างนะครับ2อันต่อข้างนะครับผมแล้วก็กลางแหลมเป็นรวมนะ12นิ้วดอก500วัตต์แหลมมีจรวดแหลมจรวดอันนี้เป็น network ด้วยนะครับมี network 2ตัวด้านในนะครับก็เป็นตู้สีระเบิดของเราแบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับก็เบส2กลางแหลม4นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ mix เหมือนเดิมนะครับ Pro 7นะครับ5ช่องไมค์1ช่องเปิดเพลงบลูทูธ USB เอฟเฟกแท้นะครับปลั๊กไฟตัวนี้ใส่ V9 นะครับ V9 ก็จะเป็นเบรกเกอร์ตัวใหญ่นะครับผมก็จะ แข็งแรงเลยนะครับผมไม่ลอยนะครับผมแล้วก็ cross 2ทางนะแล้วก็ power ตัวนี้เป็นซีรีส์ ST นะ power อ่ะมันจะมีหลายซีรีส์นะแต่เราเอากำลังวัตต์มาคุยกันนะอย่างตัวนี้จะเป็นตัว 1,200 วัตต์นะครับขับกลางแหลมข้างละ1ใบนะ1ใบก็คือ2ดอกเลยนะครับนี่แล้วก็ ST ซีรีส์ตัวนี้ 4,000 วัตต์ตัวนี้ 2,400 วัตต์ตัวนี้ 2,400 วัตต์เนี่ย ปกติมันจะได้แค่ 2,000 เนาะแต่ตัวนี้เราถ้าเอาหน้านี้จะได้เป็น ST 4,000 แต่ถ้าเอาเป็นหน้าประกอบก็จะได้อยู่ 2,000 วัตต์นะอันนี้เราพิเศษให้ลูกค้านะครับผมก็ตัวเนี้ย 2,400 วัตต์ full bridge นะครับผมแต่ถ้าเอาเป็นหน้าประกอบอาจจะได้ 2,000 นะ ก็ให้ลูกค้าเลือกเอานะก็จะขับครั้งละใบตัวเนี้ยมันรองรับไว้ขับ 4x4 แล้วนะครับรองรับไว้ขับ 4x4 นะหรือลูกค้าจะเพิ่มตู้ก็ได้นะเพิ่มตู้เป็น 4x4 กลางไม่ต้องเพิ่มแล้วนะครับผมก็ชุดนี้จบ 62,000 บาทนะพร้อม rack ไม้ แล้วก็ สายลำโพงนะครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ สีแดงสีน้ำเงินต่อง่ายครับนี่ครับแดงน้ำเงินนะแดงซ้ายน้ำเงินซ้ายแดงขวาน้ำเงินขวานะครับอย่างง่ายเลยชุดนี้ 62,000 บาทนะ 62,000 บาทรอลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับผมก็ประมาณนี้นะสนใจก็ติดต่อได้เลยสำหรับ 2x4 เนาะหรือเขาจะเอา 2x2 ก็ได้นะ มันก็ลดลงไป 2x2 ก็ราคาก็จะลดลงไปก็อาจเหลือ 50,000 กว่าบาทนะครับผม ก็เอาตู้กลางตู้เบสมาซ้อนกัน2ใบแล้วก็ตู้กลางใบเดียวอย่างนี้ก็ได้แต่นี้ลูกค้าต้องการเป็นกลาง2ใบเป็น4ดอกแล้วก็เบสหรือใครจะเอาเป็น4x4ก็เพิ่มอีก 15,000 นะ 62,000 บวก 15,000 ก็อยู่ 77,000นะครับถ้าจะเอาเป็น 4x4 นะเพราะว่าเพิ่มแค่ตู้เบสเพราะว่า power เรารองรับไปเรียบร้อยแล้วหรือใครแบบว่า จะ drop กว่านี้ได้ไหมมันก็ drop ได้นะมัน up โหลด power ลงอะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะแต่ถ้าไม่ drop ก็ได้ไปตามนี้เลย มาฟังเสียงไมค์นะไมค์ตัวนี้ก็บลูทูธ USB Effect แท้นะครับผม
เช็คเช็ค
โอ้โห
เช็ค one two 1 2
เพราะมากเลยครับ
เช็ค two 1 2 3 4 5เช็คทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5เช็ค one two เช็ค two เช็ค
ปรับเอฟเฟกต์สักหน่อยนะครับให้หวานหวาน
เช็ค two two เช็ค one ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 ก็ประมาณนี้เลยสำหรับชุด2คูณ4
อ๋อเสียงวีดหนึ่งไฟปรับไมค์สุดเลย
นะผมก็เดี๋ยวมาดูกันท้ายคลิปว่าลูกค้าจังหวัดอะไรนะเดินทางมารับชุดนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ปีใหม่ก็ ยังทำงานเรื่อยๆนะครับสำหรับ
ร้านจุ๊บอินเตอร์นี่ครับก็รอประกอบตู้รอใส่ดอกเนี่ยครับ ร้านเราคือตีตู้เองนะครับทำเองนะครับนี่ลูกน้องก็รอ ใส่มุมนะครับใส่ดอกทุกอย่างก็ร้านเราประกอบขึ้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูลูกค้ามาถึงแล้วจังหวัดอะไรเดี๋ยวมาคุยกับลูกค้ากันนะผมก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ เลือกได้เลยจะเอา2x2 4x4 มีทุกแบบนะลองเข้าไปดูในคลิปของร้านจุ๊บอินเตอร์ทาง YouTube และเพจ Facebook นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่าง2ดอก4ดอก8ดอกเราจัดได้ทุกชุดทุกราคานะเอางบมาคุยกันมี 100,000 ได้ 4x4 มี 100,000 ได้ 6x6 ไหมเนี่ยเราลองคุยกันเพราะว่างบลูกค้าตั้งมาเราก็จัด power จัดดอกจัดตู้ให้มันลงตามงบลูกค้านั่นเองนะผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับหน้าร้านแล้วกัน
เช็ค two two
ครับผมเดี๋ยวจัดให้เด้อผู้สาวเด้อถ่ายจะเข้าเด้อ หลีกทางให้เธอ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับผลงานเพลงพี่ดอกสั่งจองกันมา เดี๋ยวผมทยอยจะให้ทุกผลงานเพลงนะครับการลองได้นะครับขอบคุณ ทีมงานเจ้าภาพเจ้าศรัทธาครับคุณพระอาจารย์นำนะครับ ขอ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ข้าตะโกตอนงานสงกรานต์ อยู่ไกลกันคนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลาง วนยมนานรบกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล
ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้าก็มารับแล้วหน้าร้านนะครับลูกค้ามาจากกำแพงเพชรนะครับชุดนี้นะครับเดินทางมากำแพงเพชรลูกค้าก็เป็น FC เรานะครับผมก็ดูเรามาก็ลูกค้าก็ชอบตรงที่เราแตกต่างนะครับตู้เราทำอะไรแปลกๆออกมานะครับแล้วดังดีด้วยนะครับผมแล้วก็ทรงก็จะเป็นทรงนอนเผื่อลูกค้าแบบอยากได้เบิ้ลง่ายๆนะครับแล้วก็ตู้ผีนะครับผมเสียงดังดีเลยนี่ครับลูกค้ามาจากนี่ครับช่างเมธ remap นะครับอยู่จังหวัดอะไรครับนี่ นี่กำแพงเพชรนี่ถ้าเป็นวงการมอไซค์นี่ต้องรู้จักเลยนะครับผมนี่โซนกำแพงเพชรนะครับนี่ครับช่างเมธนะครับผม remap รถนะผมก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับผมลูกค้าก็เปิดฟังปีใหม่เนาะก็ทันปีใหม่พอดีวันนี้ที่25นะครับลูกค้าเซตนี้ก็จบไปอีกหนึ่งชุดนะผมก็ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับผมก็ได้คุยกันก็โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสินค้า power นะครับดูแลหลังการขายให้ตลอดชีพนะครับมีปัญหาแวะมาเลยลูกพี่บอกว่ามาแต่งรถมาแข่งรถแถวนี้บ่อยนะครับผมมีปัญหายกกลับมาเซมกลับมาคล่อมให้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมส่วนดอกลำโพงนะครับถ้าขาดอาจจะต้องมีค่าเสียหายกันนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราประกันไม่ไหวนะครับสำหรับดอกลำโพงแต่ power เนี่ยเราประกอบเองเราประกันให้ได้ตลอดนะผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวยกขึ้นรถลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าต้องรีบกลับด้วยลูกค้าก็ทำธุรกิจนะครับ remap มอไซค์นะครับผมช่างเมธนะครับผมใครรู้จักช่างเมธก็ FC เราก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับกำแพงเพชรจ้ะชุดนี้วันนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มันแต่งกันกลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสีแคว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักคอย take care อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมือง